แจกฟรีครับเบอร์เกอร์แจกฟรีครับ
เอาเงินที่ขโมยคนอื่นมาแล้วมาทำตัวเป็นนักบุญแบบนี้ คิดว่าทำถูกแล้วเหรอคะ
คุณคุณมาที่นี่ได้ไง
ฉันต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณขโมยเงินพี่สาวฉันมาเพื่ออะไร หรือว่า ทำดีบังหน้าที่แท้ก็เป็นโจร
คุณไม่รู้อะไรคุณอย่าพูดดีกว่าครับ
งั้นคุณก็บอกฉันมาสิ ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร
แล้วคุณคิดว่าพี่สาวคุณเป็นคนยังไง
ก็เป็นคนดีคอยดูแลเอาใจใส่ครอบครัวขยันทำงานมาก
งั้นเหตุผลของผม คุณก็ไม่เชื่อหรอก เพราะยังไงเจแอนก็เป็นพี่สาวของคุณ ผมขอตัวนะครับ
เฮ้ย คุณนี่คุณ คุณ นี่คุณ
เปิดประตู นี่บ้านนายไอซ์ใช่ไหม ฉันบอกให้เปิดประตูไงนายไอซ์ออกมาเดี๋ยวนี้
เจแอน นี่เจแอนมาทำอะไร พี่ไอไม่อยู่หรอกค่ะ
อ๋อ นี่แกสองคนเป็นพี่น้องกันหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น แกคงส่งพี่ชายแก ให้ไปขโมยเงินฉันมาใช่ไหมฮะ คุณตำรวจคะ จับมาเลยค่ะ มันสองคนพี่น้องรวมหัวกันขโมยเงินฉันค่ะ คุณตำรวจ จับมาเลยค่ะ คุณตำรวจจับมันค่ะ
ปล่อยอย่านะ ปล่อย ปล่อยฉัน
จับมาเลยค่ะ
ปล่อย ปล่อยฉันนะ
นี่อยู่เฉยๆได้ไหมฮะ บอกให้อยู่เฉยๆไง ไม่ต้องคิดหนีเลย
หยุดนะพี่แอน
อิงฟ้า แกมากับไอหัวขโมยได้ยังไงอะแล้วมันทำอะไรแกหรือเปล่า พี่จะได้แจ้งข้อหามันเพิ่มไง ที่มันมายุ่งกับแกอะ
พี่นั่นแหละที่จะโดนแจ้งความหนูรู้หมดแล้วนะว่าพี่ทำอะไร นี่คุณ ฉันอยากคุยด้วย ฉันรู้เรื่องแล้วนะ เรื่องที่คุณขโมยเงิน ฉันถามจริงๆเถอะ ว่าคุณแล้วก็คุณไอซ์ทำไมต้องขโมยเงินพี่สาวฉัน
พี่สาวคุณคือเจแอนงั้นเหรอ
ใช่
เฮ้อ เงินที่ไอ้ไอ้มันเอามายังไม่เท่าที่พี่สาวคุณโกงหรือเอาเปรียบคนอื่นเลยมั้ง
โกง โกงงั้นเหรอ
ใช่ โกง ตอนแรกอ่ะ ก็ว่าจะไปคุยเรื่องเงินเดือนของใบเตยอ่ะที่แจ้งเขาค้างจ่ายมาสามเดือน แต่ไปเห็นกล่องเงินแล้ว ก็เลยคิดว่าหยิบมาเลยดีกว่า เพราะคิดว่าถ้าทวงตรงๆกับเจ๊แอนอ่ะ ก็คงไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ พี่สาวของฉันเป็นคนใจดีมาก เขาต้องให้อยู่แล้ว
โถเจ๊แอนพี่สาวคุณน่ะขี้โกงจะตาย ผมเคยซื้อผ้ากับพี่สาวคุณก็โดนเอาผ้ามีตำหนิมาหลอกขายพอผมจะแจ้งความเจ๊แอนก็บอกตำรวจสนิทกับเขา
และคนอื่นๆนะที่เคยทำงานเจ๊แอนน่ะ ก็โดนกล่าวหาว่าทำนู่นเสียทำนี่เสียทั้งที่ไม่ได้ทำและก็ไม่ได้เงินด้วย
นี่พี่แอนทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
จริงสิ ผมเนี่ยสาบานได้ นี่ถ้าไม่ได้ไอ้อะนะ พวกเราอ่ะคงไม่มีเงินมาซื้อข้าวกินหรอก
ใช่เงินในกล่องนั้นน่ะไอ้ไอ้เอาไปช่วยคนที่เดือดร้อนเพราะเจ๊แอนขนาดเหลือเงินไม่เท่าไหร่ไอ้ไอ้ยังทำของไปแจกคนอื่นเลย
คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจนะ แต่ผมเนี่ย พูดความจริง ผมขอตัวก่อนนะครับ นะ
เจ๊ ผ้าที่หนูซื้อไปขายหนึ่งร้อยกล่อง มันมีตำหนิหมดเลย หนูเอามาคืนได้ไหม
จะบ้าเหรอ ซื้อไปแล้วจะเอามาคืนได้ยังไง แอบไปทำตำหนิเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่เจ๊ หนูเพิ่งซื้อไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว หนูจะไปทำตำหนิทำไม หนูต้องเอาผ้าไปขาย
หยุดกล่าวหาฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังไม่หยุดเนี่ย ฉันจะเรียกตำรวจเนี่ยมาลากคอแก ฉันไม่ให้เปลี่ยน ไม่ให้คืน จบนะ
เจ๊จำไว้เลยนะ และเจ๊ให้ลูกน้องไปเอาผ้ากลับมาคืนด้วย ฉันไม่เก็บไว้หรอกนะ ไอ้ผ้ามีตำหนิอ่ะ
เออไปเลย ยังไงก็ต้องหากำไรมาชดเชยในส่วนที่หายไป ดี แกเอาผ้ามาคืนฉัน ฉันจะได้เอาผ้าทั้งหมดเนี่ยมาขาย แล้วฉันก็จะได้กำไร ส่วนเงินในกล่องที่หายไปเนี่ย ก็ถือว่าไม่ขาดทุนเท่าไหร่ <laughs> ขอบใจนะจ๊ะ
คุณมาทำไม เจ้าตำรวจมาจับผมเหรอ
ฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะ ฉันขอโทษทุกอย่าง แทนพี่สาวของฉันด้วยนะ ที่ทำให้คุณแล้วก็คนอื่นเดือดร้อน
ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกัน ที่ขโมยเงินของพี่สาวคุณมา คุณจะเอาตำรวจมาจับผมก็ได้นะ เรื่องนั้นผมผิดจริงๆ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ ฉันจะจัดการเอง สิ่งที่พี่เอาเปรียบคนอื่น มันมากกว่าเงินที่เขาขโมยไปอีกนะพี่แอน
อิงฟ้า พี่ทำเพื่อครอบครัวเราไง
งั้นสิ่งที่ผมทำ ผมก็ทำเพื่อครอบครัวตัวเองเหมือนกัน แบบนี้ผมไม่ผิดใช่ไหมครับ
ถ้าเตย หรือว่าคนที่พี่ไปโกงเขามา เขารวมตัวกันฟ้องพี่ หนูบอกเลยนะ ว่าพี่หมดมากกว่านี้แน่ แล้วหนูก็จะเป็นคน ว่าความให้พวกเขาเอง
อิงฟ้า ทำไมไม่เข้าข้างพี่อ่ะทำแบบนี้ได้ยังไงเราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ
หนูเป็นน้องพี่ หนูยิ่งต้องทำ ถ้าจะให้หนูเห็นผิดเป็นถูก หนูทำไม่ได้หรอก พี่แอน ที่พี่เป็นแบบนี้เพราะเรื่องตอนนั้นใช่ไหม พี่แอนเกิดอะไรขึ้น พี่ร้องไห้ทำไม
อิงฟ้าพี่โดนโกงอีกแล้วอ่ะ
ทำไมพี่ถึงโดนโกงล่ะ
ก็ร้านเฮียเจดรายใหญ่ที่พี่ซื้อผ้ากับเขาอ่ะ พี่จ่ายเงินให้เขาไปแล้วด้วยอ่ะเขาบอกว่าไม่รู้จำไม่ได้อ่ะอิงฟ้า
เอ้า แล้วเอกสารซื้อขายแล้วพี่แอน เราเอาไปแจ้งความได้นะ
ไม่มีหรอกอิงฟ้า พี่เชื่อใจเขาอ่ะ พี่ดูว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ เวลาพี่เดือดร้อนหรือพี่มีอะไรเขาก็คอยช่วยพี่ตลอด แต่พี่ไม่คิดอ่ะว่าเขาจะโกงพี่แบบนี้
ไม่เป็นไรนะพี่แอน
อิงฟ้า พี่อุตส่าห์เก็บเงินมาตั้งหลายปีอะเพื่อจะซื้อผ้าล็อตใหญ่มาเปิดร้าน แต่พี่ไม่คิดอะว่าเขาจะทำกับพี่แบบนี้อะอิงฟ้า
ช่างมันเถอะพี่แอน ไว้เรามาสร้างกันใหม่เนาะ
ถ้าเกิดว่าพี่เป็นคนดีแล้วโดนโกงไม่รู้กี่รอบแบบเนี้ย ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่เป็นคนดีแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องใจร้ายกับคนอื่น เพราะเราโดนคนอื่นทำร้ายมา คนดีๆมีตั้งเยอะ แค่เรายังไม่เจอแค่นั้นเอง
มันก็จริง ทุกครั้งที่พี่ทำพี่ก็รู้สึกผิด แต่พอพี่นึกถึงตอนที่พี่โดนโกง พี่ก็รู้สึกโกรธขึ้นมา
ผมเข้าใจคุณนะครับ บางทีคนดีก็อยู่ยาก เพราะมีคนจ้องเอาแต่ผลประโยชน์จากคนดี ผมโดนเอาเปรียบบ่อย ผมเข้าใจคุณครับ
ปล่อยวางเถอะนะพี่แอน เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงแบบเดิมดีที่สุดแล้ว ใครจะโกงก็ปล่อยเขา อย่าไปทำแบบเขาก็พอ
คุณตำรวจคะ ถ้าอย่างนั้นฉันไม่แจ้งความแล้วค่ะ แล้วฉันก็ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะที่มาช่วย
งั้นก็เคลียร์กันดีๆนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ฉันต้องขอโทษเธอทั้งสองคนด้วยนะที่ฉันทำไม่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณเธอทั้งสองคนด้วยที่เอาเงินไปชดใช้ให้กับคนที่เดือดร้อนให้ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ขโมยเงินของคุณมา งั้นต่อไปก็เริ่มต้นใหม่นะครับ
พี่แอน พี่ทำแบบนี้ถูกแล้ว หนูภูมิใจในตัวพี่มากนะ หนูขอพี่ได้ไหม พี่อย่ากลับไปทำแบบนั้นอีกนะ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้าใจพวกผม แล้วก็ช่วยเคลียร์ให้ ไม่งั้นทุกอย่างคงจบไม่ดีแน่
ไม่เป็นไรค่ะ ตอบแทนที่คุณใจดีกับฉันไงคะ
อิจฉาแฟนคุณจังเลยนะครับ ที่มีแฟนใจดีแล้วก็รักความถูกต้องแบบนี้
ถ้าจะหลอกถามฉัน ว่าฉันมีแฟนหรือยัง คำตอบคือ ยังค่ะ
งั้นผมขอไปส่งที่ร้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่า ห้ามไปขโมยของที่ร้านอีกนะคะ
ไม่ขโมยแล้วครับ ถ้าผมจะขโมย ผมก็ขอขโมยแค่ หัวใจของคนแถวนี้ก็พอครับ
ถ้าทำได้ ก็ลองดูค่ะ
งั้นเชิญครับ กลัวคุณหล่น พอดีว่ารถมันแรง คนน่ารักแถวนี้ยิ่งหายากอยู่
ออกตัวแรง รีบทำคะแนนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ไอซ์ครับ
อิงฟ้าค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นสนุกๆของพวกเรานะครับ วันนี้ไอซ์กับอิงฟ้าก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับคำถามมีอยู่ว่า
พี่แอนรู้ได้ยังไงว่าพี่ไอเป็นคนขโมย
รู้ได้ยังไงใครจำได้คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะคะ
กดเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย